สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกล อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้ก ปีนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ปีนี้นี่ ดูแม่น้ำมูล ยังเหือดแห้งนะครับ ดูครับ ปีนี้หนักจริงๆนะครับนี่ เพราะ 2 วันก่อนด้านล่าง แมคโครขุดร่องน้ำไปนะครับ ขุดร่องน้ำ ทำให้น้ำด้านบนไหลลงด้านล่างไปหมดแล้วนะครับนี่ ปีนี้เป็นอะไรที่หนักนะครับ เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะการทำนาปรังเยอะนะครับนี่ สาเหตุหนึ่ง สาเหตุหลักๆเลย ปีนี้ทำนาปรังกันเยอะ ให้นาปรังก็ใช้น้ำเยอะด้วยนะครับ ส่วนมากมันจะระเหยไปกับดิน ฮ่าฮ่าฮ่า ระเหยไปกับดินเยอะนะครับ นาปรังใช้น้ำเยอะ เนี่ยน้ำยิ่งไม่มี ยิ่งทวีคูณไปใหญ่เลย ดูครับ ดู สงสัยเดือนนี้น่าจะเรียบร้อยหมดทั้งมูลนะครับนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า น่าจะไม่เหลือแล้ว สู้กันต่อไปนะครับนี่ ทำยังไงได้ มาเลย มา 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 โอเค เราเข้าไปทำอะไร ตกใจ มา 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 มาไหน มา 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 นี่ วิถีชีวิต ที่นับวันจะเลือนหายไปแล้วครับนี่ ที่การเลี้ยงช้างอยู่กับธรรมชาติ เฮ้ย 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 อีเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเลย เฮ้ยนกก็หาอยู่หากินไปเฮ้ยเว้นได้ไหม เฮ้ย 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 อีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดูนะครับแห้งแล้วครับนี่ มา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  ไม่มีน้ำ ตรงลึกไม่มีแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ที่ลึกน่าจะไม่มีแล้ว มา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 ไป ไปไปไป ปีนี้เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสจริงๆ เฮ้ย เฮ้ยเว้ยด้วยแม่เวลาจริง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเว้ยด้วย เฮ้ยลีลาคือเท่าเท่า เอาลีลาคือเท่า เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย แห้งแล้ว เฮ้ย ได้อะไรมาหนู เบนะเบนะมาอยาก เบนะเบนะ มา มา ผืนทราย เห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดนะครับ อะไรก็ไม่อยู่แมคโครนะครับแมคโคร ขุดร่องน้ำข้างบนมันก็หมด ไปนะครับ เฮ้ย น่าจะไม่เกินเดือนนะครับนี่น่าจะหมด น่าจะไม่เหลือ มันห่ออะไรมาให้ทำงานอีกเนาะ มาลุ่มมาตุ่มอยู่งานเข้าอีกครับนี่ งานเข้าอีกแล้ว ว่าจะปลดได้นะครับเฮ้ยเบนไป เฮ้ยเบนไปมวย ไอ้จีน่ายนางงามเฮ้ย เบนมวยเฮ้ยเบนไป มวยเฮ้ย ฮะ เฮ้ย อีเนาะ เฮ้ย เบนไป ฮะ เฮ้ย ไปได้มาไป เบนนะ คอยวัดกูลงอย่าลงวัด มา อีเนาะ มามามา มา เฮ้ยเบนนะมวยมา เฮ้ย ลอยวัดไอ้จีน่าไง ลอยมา เฮ้ยอีอะไรก็ลีลาเลยนี่เนาะ เฮ้ย ลอยเจ้า มาไปนะมามา มา ฮะ เบนนะมามามา มาไปนะ ต้องหาที่ลึกๆนะครับ ลงอย่าลงอย่าลงรวมลง รวมลงอย่าลง หาจุดลึกให้ช้างอาบน้ำนะครับนี่ ตัวเจ็บลงไหมคู่ลงรวมลงไหม เจ็บไปดิไหมคู่ลงคู่ลงตัวเจ็บลง คู่ลง ไอ้ก็ลีลาตั้งไหน ตัวเจ็บลงไหม รวมเจ็บลง เฮียวะ หัว เจ็บลงไอ้ก็ได้ยังฮะ ยะ เจ็บดิ คู่ลงเจ็บลงไหมหัวเจ็บลง ดูพี่ใหญ่ทำ ไม่ไหวแล้วครับปีนี้นี่ปรากฏการณ์ แต่เลี้ยงอยู่กับธรรมชาตินะครับปีนี้หนักหนักจริงๆนะครับนี่ ปีนี้น้ำมูลหนัก ตั้งน้ำมูลน้ำชีนะครับ น่าจะ ยิ่งไปเรื่อยๆยิ่งกว่านี้นะครับยิ่งกว่านี้ เหือดแห้งไปเรื่อย นี่นะครับสาเหตุหนึ่งปัจจัยหนึ่ง การทำนาปลังเยอะนะครับการใช้น้ำตามเยอะ น้ำเยอะมากครับนาปลังหัวลงเยอะลงไหมลงลง สูบเท่าไรก็ไม่พอนะครับแจบลงแจบลงแจบลง ตากบนสูงบนบน แจบมาลามา ลามาแจบมามาลามาแจบลง แจบตากบนสูงบนบนไหม หัวไม่เปียกนั่นหัวแจบลงไหมหัวแจบลง ไหมไหม มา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  มา ไปแล้ว สู้กันไปทำยังไงได้ มามามา มามามา มา ทำที่เราทำไว้นะครับมามา ถ้าน้ำไม่มีก็คงจะ ได้ไปอยู่บ้านกันเลยมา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  คอยดูสถานการณ์ต่อไปนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเฮ้ย ไป ว่าจะเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาไปมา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 นะ